ดีค่ะ จะพามาดูพัฒนาการของเมล็ดแคคตัสนะคะ อันนี้จะเป็นเมล็ดของ LB2178 นะคะ กว่าที่เขาเป็นเมล็ดนะคะ แล้วเติบโตเป็นต้นนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยค่ะนะคะ หลังจากที่เราทำการเพาะเมล็ดไปเมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็คืออัตราการงอกประมาณ 85-90% เลยนะคะ อันนี้ก็คือที่เห็นในวิดีโอก็คือจะเป็นต้นอ่อนของเขานะคะ วิดีโอที่ทำคลิปปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นวันที่ 20 สิงหาคมนะคะ 2564 นะคะ ก็คือเป็นปัจจุบันวันนี้เลยนะคะ เป็นต้นอ่อนของเขาที่งอกออกจากเมล็ดนะคะ วิธีเพาะเมล็ดนะคะก็จะมีสอนอยู่หน้าเพจแล้วนะคะ ถ้าใครอยากทำตามนะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ เพาะจะเป็นเพาะแบบปิดนะคะ เราจะเอาไว้ในพอร์ตแบบนี้อยู่ที่ประมาณ 6 เดือนนะคะ ถึงจะจับแยกพอร์ตนะคะ เพราะว่าเมล็ดนะคะ พวกนี้นะคะเขายังเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีนะคะ ต้องรอให้เขาโตก่อนนะคะ ประมาณ 6-7 เดือนนะคะ พอเขาโตเราถึงจะจับแยกออกจากพอร์ตที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้นะคะ มาดูหน้าตานะคะว่า 6 เดือนน้องเขาจะหน้าตาเท่าไหนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะประมาณ 0.5 เซนนะคะ ผ่านมาประมาณ 6-7 เดือนนะคะ ก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะประมาณไซส์นี้เลยนะคะ ส่วน 3 ต้นนี้ก็คือจะประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ สองต้นนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ กว่าเขาจะโตก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน อย่างต้นนี้ก็คือ 2 ปีแล้วค่ะ ไม้จะอยู่ที่ประมาณ 3.5 เซนถึง 4 เซนนะคะ ถ้าไม้ 2 ปีนะคะ ก็ถ้าไม้ 2 ปีถึง 2 ปีครึ่งขึ้นไปนะคะ เขาก็มีโอกาสนะคะ ที่เขาจะผลิตดอกให้เราผลิตดอกนะคะ เราก็สามารถนำดอกเขาไปผสมเกสรนะคะ ข้ามไปกับอีกต้นหนึ่งนะคะ เกสรตัวผู้ผสมกับเกสรตัวเมียนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดเมล็ดใหม่นะคะ ฝักใหม่ออกมานะคะ ที่เห็นอยู่ในภาพอันนี้ก็อายุเยอะแล้วนะคะ ประมาณ 3 ปีครึ่งแล้วนะคะ เป็นไม้โตแล้วนะคะ เป็นแม่พันธุ์ ส่วนต้นใหญ่ก็คือจะเป็นแม่พันธุ์อายุค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ 5 ปีแล้ว ไซส์อยู่ที่ 11 เซนติเมตรค่ะต้นนี้